สวัสดีครับอยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบสี่นาทีเนาะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้นะ วันที่ ห้าหรือหกนะวันที่หกเนาะผิดถูกขออภัยนะผมไม่ได้ดูปฏิทินเลยนะครับ นะวันนี้ก็ ขี่รถมาเลาะฝายนะพอดีว่าไม่มีคนมา ไม่มีคนมาฝายเยอะว่างั้นเถอะนะผมก็เลยได้มา ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ นะ ก็ไม่ได้มาฝายเกือบเดือนเลยนะเพราะว่าผมมาทีไรคนก็เยอะนะ มีมั่งไม่มีมั่งแต่คือมีนี่ ไม่มีมั่งนี่ก็คือมีน้อยนะเออที่เข้ามาผมก็เลยไม่อยากมาถ่ายคลิปใกล้ๆนะเพราะไปถ่ายตรงอื่นมันก็ไม่ค่อยได้บรรยากาศเท่าไหร่นะ เอฟ ซี นะครับ มันไม่เหมือนจุดนี้เนาะ นะบางครั้งมันก็ต้องไปถ่ายนะ แต่บางครั้งมาอ้อมฝายนี่เลยนะคนอยู่เยอะนะก็เลยกลับดีกว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนมั้งหรือไม่กี่วันนี่นะผมมา ก็มีคนอยู่คนหนึ่งนะก็ ว่าจะมาถ่ายเออไปดีกว่า ตอนแรกว่าจะวนมาดูอีกรอบไปมามาไม่วนแล้วนะกลับบ้านนะครับ นะก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมเลยนะ นะ เช้านี้ก็บรรยากาศดีนะ ที่ บ้านผมก็ คือฝนตอนที่ว่าฝนตกผมไม่รู้เรื่องนะคือวันนั้นวันที่สิบห้านะผมไปไหลในอีกตัวอำเภอหนึ่งนะก็วานให้เพื่อนที่เป็น ช่างซ่อมมอไซค์เนี่ยนะก็ให้ขับรถเจ้าตาหวานให้ผมก็เล่นอยู่หลังรถคนเดียวนะ เครื่องเสียงอะไรก็ไม่ได้เปิดเพราะว่าฟิวไหม้ตั้งแต่วันที่สิบสามเลยนะฟิวก็ไหม้ดอกก็ขาดเนาะเอออย่างที่ทำคลิป ทักทาย เอฟ ซี ไปนะครับ นะ ขาดแบบไม่มีชิ้นดีอะ เอฟ ซี นะ ขาดวันที่สิบสี่ก็ สิบสามนะก็ฟิว ฟิวไหม้แล้วก็ดอกขาดดอกหนึ่งนะดอก หกจุดห้า ไอ้ดอกโครงส้มที่ผมเอามารับโลได้นี่แหละนะแต่วันนั้นคือเปิดแบบผมเอาให้เป็นกลางไงแล้วผมก็ เปิดเสียงเยอะๆนะเปิดเสียงเพลงดังๆแล้วก็ ช่อง sub ก็เข้า power ไอ้ตัวไอ้โอลิสนะแล้วก็เอา power เอ้เอาตู้สิบห้านิ้วของเพื่อนนะตู้กระแทกล่างนะเป็นเบสแทนนะครับ ก็ลั่นอยู่นะแต่พอตอนจะเก็บเนี่ยถึงมารู้ตอนหลังว่า <laughs> ฟิวไหม้นะครับ นะสิบสี่ ก็มีเสียหายอยู่เหมือนกันนะ แต่สิบสี่ผมเช็คไม่ดีมารู้ที่สิบห้านะ เอฟ ซี เอาง่ายๆเลยนะ ก็คือของรถอ่ะมันไปมาแล้วก็เลยแต่ของกลางแจ้งเราที่ผมเอาไปเนาะ ก็เท่ากับว่า เออ ยังไงอ่ะ เอาง่าย เอฟ ซี กลางดอกเขียงกลางยี่ห้อกิฟที่ผมใช้สิบสองขาดไปดอกหนึ่ง แหลมนะแหลมขาดไปหกดอกเปลี่ยนวอยได้สี่อีกที่ที่เหลือสองดอกเปลี่ยนไม่ได้นะ ไอ้ที่ผมไอ้แหลมตัวเด็ดที่ผมเรียกว่าไอ้ซีซี่นั่นแหละนะ เออเปลี่ยนวอยไม่ได้นะ ขาดก็โยนทิ้งเดียว ผมว่ามันเห็นวิ่งมาแต่ไกลมันจำผมได้นะไอ้พวกนี้นะ ไอ้อย่าโดดนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเริ่มมันเลยเดี๋ยว อย่าโดด โอ้ยหมานี่ไหม อย่า จะตี ไม่มีอะไรให้หรอก เอฟ ซี ใช่ไหมผมเห็นมันวิ่งมาแต่นู่นน่ะ <laughs> น่ะ โอ้ยมันจำผมได้ไหมผมมันเห็นผมใจไกลๆนะ โทษทีนะ เอฟ ซี เมื่อกี้ผมเสียงดังหมามันก็โดดใส่นะเพราะว่า เอฟ ซี เข้าใจไหมหมามันไม่ได้ฝึกฝนเนาะเหมือนที่หมาเราเลี้ยงนะมันก็ดื้อ เพราะมันถูกฝึกฝนมันก็จะได้มีความรู้กว่านี้นะครับนะ แปลกจัง หมาสองตัวเนี้ยก็สีเดียวกันกับที่ผมเคยมาให้อาหารในตัวสีดำนะ แต่มันมันผมขนาดนี้วะ นะ เออ ผมว่าหมาเข้ามาปล่อยนะผมก็แปลกใจไหมเขาไม่เอาไปปล่อยวัดนะ อ้าวมานั่งตั้งนานเพิ่งจะรู้มีคนตรงนั้นนะ เอฟ ซี ผมมีเสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วออกไปนะไม่รู้ เอฟ ซี เห็นเปล่านั้นในกล้องอะ <laughs> ถ้ารถย่ามันบังรถถ้ามองไม่เห็นคนนี่ก็ไม่รู้เลยว่ามีคนนะ นะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้เนาะความเสียหายนะครับนะ ของรถก็ไปสองอย่างก็ฟิวกับดอกดอกหนึ่งนะของกลางแจ้งก็ดอกเสียงกลางดอกหนึ่งแล้วก็ แหลมหกดอกไปหมดเลยนะ ผมไม่รู้นะมันไปได้ยังไงนะผมก็เล่นสองทางนะแต่ผมรู้อย่างเงี้ยถ้าปีหน้าถ้าผม เปลี่ยนวอยไปได้ผมจะเล่นเป็นสามทางแล้วนะ เออ ผมก็ไม่อัด power จนขิบนะผมก็งงมันขาดได้ไงวะนะ มันอาจจะร้อนด้วยมั้งนะอากาศร้อนนะ กลางคืนเปิดเราก็ไม่ได้เปิดเต็มที่อ่ะแล้วก็อ่ะเปิดพอฟังเนาะอันนั้นคือเปิดแบบเกือบเกือบเต็มที่เลยก็ว่าได้นะ ก็ใส่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันนะครับ นะ ถามว่าผมมีเงินเพราะว่าผมอยากมีเงินไหมนะ เอฟ ซี ผมก็อยากมีนะครับ ผมอยากซื้อ ตู้ เจ บิน สิบแปดเหมือนกันนะตู้ เจ บิน สิบแปด นิ้วนะแล้วก็กลาง กลางแบบที่มันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะนะอันนี้พอเลี้ยงเขาก็ทำให้แบบ ให้ดูมันเหมือนนะครับนะ ก็ยังว่านะต้นต้นทุนคนเรามันมาไม่เหมือนกันนะ ถ้ามันมาเหมือนกันมันก็คงดีไปทุกอย่างนะ นะก็ฝากพวกไอ้ลูกสวยนะเออให้เข้าใจด้วยนะ คนเรานะถ้า ถ้าต้นทุนมันมีเหมือนกันทุกคนมันก็ดีนะอันนี้ต้นทุนมันไม่เหมือนกันนะ ผมก็เล่นแบบสไตล์คนงบน้อยผมจะอายทำไมนะเออ เรางบไม่มีนะครับ แล้วก็เล่นเท่าที่เล่น ว่าคนที่เขามีเล็กกับผมก็ยังกล้าลง YouTube เลยนะ ทำไมอย่างนี้มันจะไม่ได้นะครับนะเออ น่าไปเลี้ยงบ้าน เอฟ ซี นะ แต่ว่าเราเองก็ไม่ไหวเนาะ เขาโตให้เขาโตอย่างนี้ดีกว่านะอืม แต่ว่าถ้ามันไม่ไปกัดกับหมาที่บ้านผมเอาไปได้นะแป๊บเดียวก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ นะ นะเป็นครั้งแรกในรอบเท่าไหร่เนาะ เอฟ ซี นะรอบสามอาทิตย์หรือเปล่านะเกือบเดือนเลยนะ ที่ได้มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมมาวันนั้น ก่อนสงกรานต์หลายวันเลยที่ผมมาถ่ายนะ เออแล้วคราวเนี้ยก่อนสงกรานต์อ่ะมันมีคนมาเยอะนะผมก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะ ก็มีแต่คลิปทักทายแล้วก็คลิป test ตู้ mid low แล้วก็ตู้กลางที่ว่าจะไปเล่นสงกรานต์นะ แต่สุดท้ายก็เล่นได้แค่วันเดียวแหละนะไป นะ ก็ปัญหาก็คือ สิบสาม สิบสี่ก็เล่นหน้าบ้านเพื่อนรุ่นน้องอย่างสบายใจเนาะ สิบห้าก็ไปเล่นบ้านเพื่อนที่เป็นช่างซ่อมมอไซค์นะ แล้วก็สุดท้ายก็พากันไปไหลอีกอำเภอหนึ่งนะที่เขาจัดนะเขาจัดอย่างนี้ทุกปีนะ เอฟ ซี สิบห้าทุกปีเลยในไหลในอีกตัวอำเภอหนึ่งนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมเคยไปเด็กๆนะเขาก็ไหลอย่างนี้ทุกปีทุกปีเลยนะช่วงวัยรุ่นไม่ได้ไปเนาะเออ ขี่รถตลอดตลอดไปอะนะ อืม นี่อย่างเพื่อนรุ่นน้องนี่ก็ ไม่รู้ไงว่าถ้าแก่ก็สั่งงานมาก็ต้องทำนะ ก็ไม่ได้ไปกันผมก็ไม่ได้ไปไม่มีเงินนะ เนี่ยผมนี่คิดเนี่ยถ้าปีหน้าเนี่ยถ้าผมเนี่ยยังไงถ้าผมโปะงวดเจ้าฟินคันนี้หมดนะ หมดก่อนสงกรานต์นี่ยิ่งดีนะเออที่ผมคิดไว้ก็คือแบบว่า งวดนี้สมมุติงวดนี้ผมโปะได้สองงวดงวดไหนก็ได้งวดหนึ่งอ่ะผมโปะอีกสองงวดเออ แล้วนอกนั้นก็ส่งตามปกติเลยนะมันจะหมดก่อนสงกรานต์แน่นอนผมมีเงินเหลือเที่ยวด้วยนะ ผมก็คิดนะ เอฟ ซี แต่ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็ต้องเจอปัญหาหลายอย่างแล้วก็ค่าปรับด้วยผมค้างค่าปรับค้างค่าส่ง อะไรหลายงวดเลยนะเออ อันนี้ก็ส่งทุกเดือนทุกเดือนถ้าหยุดส่งเนี่ยเขาก็มาตามมารถเลยนะ เขาคงไม่ได้โทรมาหรอกนะ เพราะว่าเขาจะมายึดรอบนึงก็ไงนะเมื่อปีที่แล้วมั้งนะเออ นะผมต้องบอก เอฟ ซี ไงนะ เรื่องเครื่องเสียงนี่คือขอหยุดไปก่อนเลยนะมีแค่ไหนฟังแค่นั้นพังก็ซ่อมนะครับ แต่คิดว่าถ้าจะเอาเงินเที่ยวนะ เครื่องเสียงก็คือห้ามซ่อมอ่ะเออมีแค่ไหนฟังแค่นั้นนะ มันก็ต้องรอดูใน เอฟ ซี เพราะว่าปีนี้ผมยอมรับว่าเซ็งมากเลยนะ เอฟ ซี ผมไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ ตอนแรกเพื่อนรุ่นน้องกูสาบอกว่าเออสิบเจ็ดเราไปบางแสนกันไหมพี่เออ ว่าเอาก็ผมก็เลยถามเพื่อนว่าทำไมไม่ไปสองวันเออ มีงานเหรอมันบอกก็ไม่พี่ผมอยากไปสิบเจ็ดวันเดียวมันจะสนุกเลย ไปเอามาแม่งมีงานเอาชิบหายแล้วผมนึกในใจชิบหายแล้วมึงเอ้ย แต่โชคดีของผม เอฟ ซี นะ ก็คือประมาณว่า อ่า สิบเจ็ดอะในตัวอำเภอผมอะเขาไหลทุกปีเหมือนกันผมก็ไปไหลในตัวอำเภอปกติแล้วนะที่ผมเคยไหลเนาะ อ่าสิบ ขออภัยครับนะช่วงประมาณสักเกือบเกือบค่ำอ่ะเกือบเกือบตะวันตกดินอ่ะ ประมาณสักห้าโมงเอางี้กัน ผมเคยไปไหลนะผมจำได้ผมมาบ่ายสองผมวนวนวนรถได้แค่รอบเดียวกำลังวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ตำรวจไล่แล้วบอกบ้านอยู่ไหนเขาบอกบอกหมู่บ้านเข้าไปเขาโบกไปทางนี้เลย นะโบกเราออกอย่างไวเลยนะ ไอ้แล้วไอ้พักพวกที่มาเล่นน้ำกันก็เดินไปก่อนเดเดินเหมือนที่เขาไหลกันในถนนข้าวสารเนาะ เออก็ต้องไปรอมันอีกนะ อ่ะ ก็ เลยจำได้นะ เออ ก็เลยจำได้ดีนะครับ แต่ว่าปีนี้นะ เอฟ ซี นะในตัวอำเภอผมคือแบบเขาเล่นกันตั้งแต่เที่ยงๆแล้วเนาะเออแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปอ่ะ บอกทุกว่าเอออย่าไปค่ำๆเด้อ เพื่อน เมียเพื่อนก็ถามว่าเออทำไมไม่ทำไมไอ้ไม่ไปตอนนี้ล่ะเออผมบอกว่ารถไม่มีน้ำมัน เพราะว่าเราไปอย่างเงี้ยรถเรามันรันเครื่องนานไงรันเครื่องนานเลยเลยนะติดเครื่องตลอดยังไงรถมันก็ต้องกินน้ำมันอยู่แล้วผมก็เลยบอกไปค่ำเลยนะเล่นแค่ไหนเอาแค่นั้นนะยังดีกว่าไม่ได้เล่นผมก็บอกเมียเพื่อนอย่างงี้ เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนมันก็เออแล้วแต่ผมนะ ก็ผมก็เล่นน้ำอยู่หลังกระบะคนเดียวนะ <laughs> นะ ตอนที่ว่าไปไหลในตัวอีกอำเภอหนึ่งวันที่สิบห้านะมีคนถามว่าพี่พี่มาคนเดียวเหรอ นะ มียายป้าคนหนึ่งพูดพูดแบบ พูดเอาให้อะไรมันปากหมาเนาะบอกมาคนเดียวยังมาเนาะผมก็ตะโกนบอกเอามาคนเดียวผิดตรงไหนป้าเออเขาไม่ได้ห้ามเล่นคนเดียวนี่ว่าอย่างนี้เนาะ เออ ผมก็ตะโกนไปเงี้ยไม่รู้ว่าเพื่อนมันได้ยินเปล่านะเพื่อนมันอยู่ในรถนะเครื่องเสียงเครื่องทรงเครื่องเสียงก็ดังนะ เออ เครื่องเสียงเขานะไม่ใช่ของผมนะของผมไม่มีนะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าฟิวไหม้แต่วันแรกนะ เซ็งเลย ก็พูดตรงๆใน เอฟ ซี นะก็ยังเหมือนมีโชคชะตาเข้าข้างนะตอนแรกผมก็คิดว่าเพื่อนจะไม่ไปนะเพราะเพื่อนไม่อยากไปไหน สุดท้ายเพื่อนไปเพื่อนมันถามเอ้าไหนไอ้จะเอาลำโพงลงผมก็ไปขนตู้มาจากบ้านแหละนะสิบห้าถึงรู้ว่าดอกขาดเพิ่มอีกเอ้าก็อย่างที่บอกนะเนาะ สุดท้ายเพื่อนก็ยอมพาไปนะเพื่อนยอมขับรถให้ นะพูดตรงๆใน เอฟ ซี ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์คนนี้เนาะเพื่อนก็เรียนมาด้วยกันแต่วัยรุ่นอะนะ แต่เขาอยู่คนละห้องกับผมไงนะครับ นะไม่รู้เขาเขาคงไม่ได้มาดูคลิปอย่างนี้หรอกนะ แต่เราก็ขอบคุณเขาก่อนนะที่ว่าเขายังต่อยอดให้เรานะ เออเขายังพาเราไปเนาะแม้ว่าจะเป็นรถเราเองตัวเราเองก็ช่างเถอะนะ เพราะว่า เหมือนอารมณ์เหมือนว่าเราโดนไอ้เพื่อนรุ่นน้องเนี่ยเทแล้วนะก็ยังมีเพื่อนคนนี้คอยช่วยคอย support แบบ ให้เราได้เล่นน่ะเออนะเพราะที่ผมพูดผมก็พูดกับเพื่อนนะเล่นไปเหอะนะแก่ไปมันก็เล่นไม่ไหวนะไปเล่นตอนแก่ยังขนาดผมไปใน เอฟ ซี ผมไปเล่นในอีกตัวอำเภอหนึ่งอ่ะ ตาลุงคนแก่นะน่าจะอายุประมาณไม่เกือบห้าสิบก็ห้าสิบอ่ะยังนั่งรถมานั่งนั่งรถมาเล่นให้เขาสาดน้ำกับหลานแกเลยนะ ตั้งป้าทั้งลุงทั้งตายายก็ยังมานะแต่มาน้อย นะผมเล่าให้แม่ผมฟังแม่ผมก็ยังงงนะเออ ปกติก็น่าจะเป็นวัยกลางคนวัยคนทำงาน มันก็วัยรุ่นอะไรประมาณนี้เนาะ เออแต่ผมว่าวัยนี้ก็มานะ ผมคิดว่าอ่ะกูจะเล่นไปไม่รู้อ่ะแต่เพื่อนมันไปด้วยผมก็จะเล่นแม่งจนแก่นะ เพราะว่าถ้าเราแก่ ร่างกายเราจะไปไหวหรือเปล่านะอย่างน้อยอะ ใจเราอยากไปแต่ร่างกายไปไม่ได้อย่างน้อยก็อ่ะเออกูเล่นมาเต็มที่แล้วเว้ย นะ ถามว่าตอนวัยรุ่นมันก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ เอฟ ซี มันหาเพื่อนไปไม่ได้มั่งอะไรมั่งหลายๆอย่างนะ แล้วก็มาติดช่วงโควิดอีกสามปีที่ไม่ได้เล่นนะ เอฟ ซี นะ สามปีเนี่ยคุณเสียโอกาสไปเท่าไหร่แล้วนะ ผมว่าที่จริงอ่ะรัฐบาลอ่ะ ควรจะสั่งให้ตามอำเภอหรือว่าตามจังหวัดก็ช่างสมมติที่นี้เขาให้ไหลสองวันใช่ไหมคุณต้องเพิ่มให้เขาสามวันสินะ ที่ไหนก็ช่างนะสมมติว่าให้ไหลสี่วันคุณต้องต้องเพิ่มให้เขาเป็นวันหนึ่งสมมติที่นี่ไหลวันหนึ่งก็ต้องเพิ่มให้เขาเป็นสองวันเพราะอะไร เอฟ ซี เพราะว่าโควิดอ่ะมันไม่ได้เล่นคุณต้องคืนโอกาสนี้ให้ประชาชนนะที่ผมคิดนะ เพราะว่า สงกรานต์ เอฟ ซี ว่าเงินเข้าประเทศเราเท่าไหร่นะคุณให้เล่น อ่ะ เงินมันก็เข้าประเทศนะครับเออเข้าในประเทศเราอ่ะนะ เออมันก็มีดีนะ มันก็ไม่ใช่มันมีข้อเสียนะครับ เออข้อเสียคือแบบรถติดมั่งคนแถวนั้นเขาออกไม่ได้มั่งเออเครื่องเสียงดังมั่งอ่ะอันนี้ก็มันก็ต้องอารมณ์อร่วยเนาะเพราะว่าปีหนึ่งมันมีเกือบสี่ร้อยวันน่ะมันไปเปิดแค่สามแค่เต็มที่เลยอะเก็บแปดวันบางที่เขาไหลยาวๆเนาะเออมันมันก็คงไม่ตายละมั้งนะใน เอฟ ซี ผมว่านะครับนะ เออ อาเป็นอย่างบางแสนเนี่ยบางแสนเนี่ยเขาให้เข้าได้ทุกทางนะสิบสามถึงสิบห้า แต่ว่าสิบหกสิบเจ็ดอ่ะเขาให้ไปเล่นอยู่บนถนนข้าวหลามอย่างเดียวนะถ้าคุณไปเล่นอยู่บนสุขุมวิทอ่ะหรือว่าจะเข้าไปทางการแท็กซี่ที่ไปบางแสนอ่ะตำรวจเขาก็ไล่ออกนะ ก็ให้ไปขึ้นทางสะพานเขาไอ้ตรงถนนข้าวหลามนะ เออ แต่บางแสนนะเขาให้เล่นห้าวันแต่ผมอ่ะ พวกผมอ่ะมันไปห้าวันเลยไม่ได้หรอกนะต่อให้มีเงินก็ช่างเพราะว่าร่างกายมันล้านะ เอฟ ซี นะร่างกายมันล้านะครับ ก็เล่นแถวสิบสิบสามถึงสิบห้าก็เล่นแถวป้าเนี่ยนะเออสิบหกสิบเจ็ดค่อยไปบางแสนอย่างเงี้ยดีๆกว่านะ ว่าร่างกายมันล้ามันไม่ไหวอ่ะเออ นะ เอฟ ซี นะครับ นะก็มา เล่าให้ เอฟ ซี ฟังให้เยอะเลยนะก็ ว่างๆนะ เอฟ ซี นะ ก็ตอนนี้ผมก็เอาเครื่องเสียงชุดตู้ลำโพงชุดฟังในบ้านออกไปแล้วนะเอาตู้เล็กๆมาแทนนะตู้ซับรถยนต์นะ เดี๋ยวว่าจะถ่ายคลิปรีวิวให้ดูว่าอะไรเป็นอะไรมั่งนะครับนะ เออก็ประมาณนี้เนาะ ครับ เอฟ ซี นะก็ พอสมควรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เข้ามารับชมคลิปนะก็ขอบก็ฝาก เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะหากผมพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ